สวัสดีครับวันนี้ผมสาธิตวิเศษจะนำพระมาแบ่งปันนะครับตามมาดูว่าจะมีพระอะไรบ้างนะครับ องค์แรกนะครับองค์แรกเป็นนี่ครับเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับเป็นพิมพ์ งบน้ำอ้อยนะครับมาดูกันครับนี่ต้องบอกเลยว่าหลวงพ่อโบ้ยเนี่ยท่านเป็นพระนะครับเกจิแห่งเมืองสุพรรณนะครับต้องบอกเลยว่าอันดับต้นๆเลยนะครับถ้าเหรียญหล่อต้องเป็นอันดับหนึ่งนะครับนะด้านหน้าด้านหลังนะครับจะเหมือนกันมีพระตรงกลางนะครับล้อมรอบนะครับ10 องค์นะครับเนี่ยตรงกลางล้อมรอบ10 องค์เหมือนกันนะครับสองฝั่งจะ20 องค์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเลยต้องจดจำพิมพ์ให้ดีนะครับจดจำพิมพ์พระก็คือนะครับนี่พิมพ์หลวงพ่อโบ้ยนะครับจดจำไว้นะครับลักษณะวงแขนนะครับแขนเขาจะ โค้งเข้ามาที่หน้าตักนะครับโค้งเข้ามาที่หน้าตักนะครับและหน้าตักคือเข่านะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ มีทั้งบอดทั้งไม่บอดคือหมายถึงทั้งตันทั้งไม่ตันนะครับ ถ้าองค์ไหนชัดๆนะครับจะเป็นแบบนี้เลยไม่ตันนะครับจะเป็นลักษณะตัว นะครับ คล้ายๆเลขศูนย์ลีลีนะครับนะและนี่ แขนก็จะโค้งเข้าหาหน้าตักนะครับถ้าแขนมาบรรจบที่หัวเข่านะครับจะมีอยู่บล็อกหนึ่งเก๋เลยนะครับและทั้งนี้ทั้งนั้นต้องจดจำเบสิกด้วยนะครับเนื้อหาของหลวงพ่อโบ้ยนะครับจะไม่มีดินเบ้านะครับและเนื้อหาเขาจะยับย่นแบบนี้นะครับยับย่นนะครับเห็นไหมวงแขนเขาจะมาที่หน้าตักนะครับ นะวงแขนมาที่หน้าตักนะครับ ถ้าองค์ไหนสวยๆเนี่ยต้องบอกเลยว่า ราคาจะดีกว่านี้นะครับสำหรับองค์นี้ผมเปิดที่ 22,000 บาทนะครับต่อรองกันได้นะครับไม่ต้องไปสนใจราคาเปิดนะครับแล้วก็นี่ครับด้านข้างจะมีร่องรอยการแต่งตะไบปาดเก็บนะครับบางทีก็จะเก็บรอยช่อนะครับรอยช่อชนวนนะครับ องค์นี้ต้องบอกเลยว่าช่อจะอยู่ตรงไหนเอ่ยเขาเก็บค่อนข้างหมดนะครับ นี่นะจะอยู่ตรงนี้ส่วนที่หนาที่สุดนะครับตรงนี้ก็จะมาบางๆบางๆลงมานะครับส่วนที่หนาที่สุดน่าจะเป็นช่วงประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ ช่วงหนาที่สุดแต่ทีนี้มีการแต่งปาดนะครับแต่งปาดนะครับ เห็นไหมแต่งเก็บรายละเอียดนะครับแต่ทีนี้เนื้อหาและพิมพ์ทรงเขาจะชัดเจนนะครับมีรอยยับย่น นะครับนี่มีรอยยับย่นแบบนี้นะครับไม่มีดินเบ้าฝังเป็นเม็ดๆนะครับ องค์นี้จะเกิดจากผิวนะครับผิวที่คาบเก็บการใช้การอะไรนะครับนะองค์นี้เปิดที่ 22,000 นะครับหลวงพ่อโบ้ยสุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็มาดูองค์นี้นะครับเหรียญหลวงพ่อมาวัดหาดสูงนะครับนี่ต้องบอกเลยว่าสุดยอด <laughs> สุดยอดนะนี่ไม่ใช่ศึกสุดยอดนะคือต้องบอกเลยว่าถ้าสวยสวย หลายหลายแสนนะครับสวยๆหลายแสนนะครับหลวงพ่อมาวัดหาดสูงนะครับปราจีนบุรีนะครับท่านเป็นพระเก่งนะครับเหรียญท่านเนี่ยสร้างราวปี 2480นะครับเป็นเหรียญข้างปั๊มกระบอกนะครับ องค์นี้ก็ต้องบอกเลยว่าตามสภาพนะครับสวยๆหลายแสนสภาพนี้เปิดที่ 12,000 บาทนะครับนะด้านหลังเนี่ยจะเป็นยันแต่มองไม่เห็นแล้วนะครับสภาพสึกจนมองไม่เห็นแล้วนะครับหูจะเป็นหูเชื่อมนะครับนี่หูจะหูเชื่อมนะครับเชื่อมเดิมๆเลยนะครับแล้วก็ห่วงเชื่อมนะครับนี่ก็เชื่อมเดิมๆแล้วก็มาการเขาเรียกว่าบีบนะครับบีบเพื่อเลี่ยมนะครับนี่จะเป็นนั่งสมาธินะครับพื้นเหรียญจะตึงคมนะครับแต่ด้านข้างเนี่ยต้องบอกเลยว่าเห็นไหมขอบกระบอกก็จะตึง จะเรียบแล้วนะครับเพราะว่าพันใช้นะครับเห็นไหมสภาพนี้เปิดที่ 12,000 นะครับนี่เม็ดตายังเห็นนะครับเม็ดตาขนาดสึกๆยังเห็นเม็ดตาเลยนี่เห็นไหมครับเม็ดตาคมๆนะครับ เก๊ดีนะครับเก๊ดีนะครับจดจำไว้เลยนะครับนี่แบบนี้แท้นะครับแท้ดูง่ายแต่ว่าอาจจะผ่านใช้มาบ้างนะครับเพราะว่าสวยๆแพงนะครับก็เนี่ยครับคนปาจีนต้องบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับเก็บได้เก็บนะครับ 12,000 นะครับเพราะว่าสวยๆหลายแสนนะครับมาเปิดกันตามสภาพนะครับ โอเคนะครับหลวงพ่อมาสร้างราวปี 2480 นะครับ เก่งนะครับองค์นี้นะครับหลวงพ่อนุ่มวัดนางในนะครับเป็นพระพิมพ์สมาธินะครับนั่งสมาธินะครับและมีฐานบัวนะครับฐานบัวด้านข้างมียัน4ตัวนะครับ ด้านข้างมียัน4ตัวนะเป็นแกะน่าจะเป็นแกะบล็อกหินหรืออะไรสักอย่างนะแล้วพอแกะเสร็จปุ๊บนะครับนำดินมากดนะครับกดลงบล็อกนะครับแล้วก็ปาดด้านหลัง เห็นไหมครับเป็นรอยเขาจะเป็นรอยปาดแบบนี้นะครับปาดด้านหลังนะครับเห็นไหม มีรอยปาดนะครับนี่รอยปาดนะครับแล้วก็ เอาออกมาก็จะนำมาจุ่มลักนะครับ มาจุ่มลักอีกทีเห็นไหมครับจะมีลัก นะครับนี่ลักดำๆนะครับดำๆแดงๆเลยนะครับบางองค์ก็น้อยนะครับที่ไม่มีลักก็มีนะครับแต่ว่าน้อยนะครับส่วนมากจะจุ่มลักแทบหมดนะครับเพื่อรักษาสภาพพระนะครับ องค์นี้เป็นพระแบบว่าผิวหิ่งๆเลยนะครับ ผิวหิ่งๆเลยสร้างราวปี 2465 ถึง 2466 นะครับเพราะว่าหลวงพ่อนุ่มเนี่ยท่านย้ายตั้งแต่วัดหลวงไปวัดอังในนะครับไปปกครองวัดอังในราวปี 2469 นะครับและพระชุดนี้เจอตอนบูรณะนะครับเขาเรียกว่าไม่ใช่นี่ดิเจอตอนย้ายฐานย้ายพระนอนนะครับย้ายพระนอนที่วัดอังในวัดหลวงสุนทรารามนะครับนี่ครับ นะครับราวปี 2465 246 นะครับองค์นี้เปิดที่ 4,000 บาทนะครับนี่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ เป็นพระเขาเรียกว่าพุทธศิลป์สวยงามเห็นไหมครับพุทธศิลป์สวยงาม โอเคนะครับแล้วก็เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญวัดชโยหลวงพ่อชโยนะครับเห็นไหมครับองค์ด้านหน้านี่เป็นพระพุทธพิมพ์นะครับเป็นพระพุทธพิมพ์สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นโลงปั๊มเดียวกับพวกวัดไร่ขิงหลวงพ่อโสธรนะครับสร้างราวปีศูนย์กว่านะครับเป็นเนื้อเงินลงยานะครับนี่เห็นการขุดนะครับขุดเพื่อที่จะ ให้ยาเนี่ยเวลาลงนะเกาะติดแน่นนะครับเกาะติดแน่นนะครับเห็นไหมครับแล้วก็มีเปิดบ้างเล็กน้อยนะครับมีเปิดบ้างเล็กน้อยนะครับเพราะว่า มันผ่านการใช้นะครับผ่านการใช้นะด้านข้างจะเป็นปั๊มตัดฉีกนะครับปั๊มตัดฉีกนะครับเราปี0กว่า03 05อะไรประมาณนี้ครับนี่ตัดฉีกนะครับเห็นไหม นะด้านหลังจะเป็นยันนะครับแกะยันนะครับปั๊มคมๆเลยนะครับเห็นไหมยัน5ปั๊มคมๆนะครับเนื้อเงินนี่ การใช้นะครับเห็นไหมเนื้อเงินมันอ่อนนะครับมันก็จะยู่นะครับเห็นไหมยู่เป็นวงรีแล้วนะครับ นี่แบบนี้แท้เลยง่ายนะครับ นี่องค์นี้เปิดที่ 4,800 นะครับ 4,800 บาทสวยๆหลักหมื่นนะครับสวยๆผมเคยขายยาเหลืองไป 30,000 นะครับนี่ ยาฟ้ายาเหลืองนี่สภาพใกล้ๆเคียงกันนะครับเรียกว่าราคาสวยๆใกล้ๆเคียงกันครับ อ่ะมาดูองค์ต่อไปนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อบุญมีนะครับวัดเขาสมอคอนนะครับนี่ นะครับหลวงพ่อบุญมีเขาเรียกเหรียญตลกนะครับเหรียญตลกนะครับเราก็ไม่รู้เพราะอะไรเขาถึงเรียกเหรียญตลกนะครับแกะเส้นสายได้คมมากนะครับและองค์เนี้ยนะครับเขาบอกว่าเป็นการแกะนะครับแล้วก็เนี่ยครับนั่นน้ำกรดอะไรเพื่อที่จะทำให้มันในนี่นะตัวหนังสือจะเป็นลักษณะนี้นะเป็นตุ้มๆๆๆๆคมๆนะครับเป็นตุ้มๆคมๆนะครับและปั๊มนะครับปั๊มนี่แกะบล็อกสดได้คมมากนะครับเห็นไหม นี่ นะครับเวลาปั๊มเนี่ยเกิดแรงกระแทกนะ ต้องบอกเลยเกิดแรงกระแทกจะทำให้มีเส้นวิ่งนะครับมีเส้นวิ่งตามนี่วิ่งอย่างเงี้ยเป็นกระจายกระจายนะครับเห็นไหม นะด้านหลังจะเป็นลักษณะนะครับแกะ นี่บล็อกแกะมีผดด้วยนะครับแกะแบบมีผดต้องมีผดนะครับเหรียญนี่เหรียญรุ่นนี้ต้องมีผดแบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีผดไม่ใช่เลยนะครับจะต้องมีผดแบบนี้คมๆเป็นเม็ดๆคมๆนะครับเห็นไหมครับปี2520ด้านข้างเป็นปั๊มตัดฉีกนะครับก็ปั๊มตัดฉีกธรรมดานะครับนะ นี่เห็นไหมมีรอยตัดและตรงนี้เป็นรอยฉีกนะครับของรอยฟันมาแค่นี้แล้วตรงนี้ฉีกปึ๊ดไปนะครับเห็นไหมครับรูหูก็เป็นธรรมชาติมีปิ้นเล็กน้อยนะครับ นะนี่ครับ เห็นไหมครับแบบนี้แท้เลยง่ายเลยอันนี้ไม่ใช่รอยถอดนะเป็นรอยสันเขาเรียกว่ารอยสันบล็อกนะครับสันบล็อกนะครับ นี่ครับเป็นรอยสันบล็อก แบบเนี้ยนะครับ นี่ครับ ถ้าถอดอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าถอดเนี่ยเหรียญตรงเนี้ยบางทีจะมีรอยคล้ายๆรอยฟันนะครับ ตรงเนี้ยแต่อันนี้ต้องเรียบต้องตึงอย่างนี้นะครับโค้งอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ นะครับนี่ดูง่ายนะครับหลวงพ่อบุญมีเหรียญตลกนี่เปิดทีแรกเปิดไว้แพงตอนนี้เอา 3,500 นะครับสวยๆเมื่อก่อนหมื่นกว่านะครับ องค์นี้ 3,500 นะครับ องค์นี้นะครับน้อยคนที่จะรู้นะผมว่านะองค์นี้เป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งนะครับนี่ รูปหล่อหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งนะครับ ก็จะมี แกะแม่พิมพ์มานะครับมีการประกบนะครับพิมพ์หน้าพิมพ์หลังนะครับมีการประกบนะครับเขาเรียกว่ารูปหล่อนปขจะตอกโค้ดตรงนี้ นะครับตอกโค้ดตรงนี้คมๆ เขาเรียกว่า อะไรอ่ะ เป็นพระค่อนข้างหายากนะครับแล้วก็คนรู้น้อยนะครับพ่อนายบ้านแจ้งนะครับเป็นพระเก่งนะครับจริงๆนี่ช่อต้องอยู่ใต้ก้นนะครับแล้วก็มีการปาดแต่งตะไบนะครับแต่ว่าตอกโค้ดตรงนี้คมๆนะครับด้านข้างจะมีร่องรอยคล้ายๆการประกบแล้วก็นั่นในหุ่นนะครับ เห็นไหมครับมีคล้ายๆการปาดในหุ่น นะนี่มีรอยประกบนะครับนปขนะครับ เมื่อก่อนนี้แพงมากนะครับเมื่อก่อน แพงมากแต่ไม่ได้ว่าแพงแบบว่าเวอร์นะครับอาจจะแบบ 6-7 พันนะครับตอนนี้ไม่ถึงแล้วตอนนี้เปิดอยู่ที่ 4,500 นะครับหรือพี่ท่านใดสนใจต่อได้นะครับไม่ต้องไปสนใจราคาเปิดนะครับ รูปหล่อหลวงปู่นายนปขนะครับ พ่อนายบ้านแจ้งนะครับบางปะหันอยุธยานะพระนครศรีอยุธยา แล้วก็องค์นี้นะครับ เรื่องปีนี้น่าจะไม่มั่นใจนะครับเรื่องปีผมไม่มั่นใจนะครับแต่องค์นี้นะครับนี่คนก็รู้น้อยแน่นอนนะครับเขาเรียกว่ารูปหล่อหัวไม้ขีดหลวงพ่อก่ายนะครับพระโพสีนะครับคำว่าหัวไม้ขีดเนี่ยสังเกตได้ไหม ศีรษะเหมือนเขาเหมือนหัวไม้ขีดนะครับเขาถึงเรียกกันอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ว่ามีเจตนาจะว่าอะไรนั่นหลวงพ่ออะไรนะแต่เขาเรียกกันมาอย่างนี้นะครับด้านนี้แกะบล็อกนะครับ แกะบล็อกหน้าแกะบล็อกหลังเสร็จนะครับแล้วทีนี้นำหุ่นเทียนมากดนะครับกด บล็อกหน้าบล็อกหลังแล้วก็มาประกบ นะครับแล้วก็นี่มีการปาดในหุ่นเห็นไหมนี่มีรอยปาดนี่ปาดในหุ่นนะครับ basic ก็จะคล้ายๆกันนะครับ basic คล้ายๆกันเนี่ยมีการประกบและการปาดนี่ครับเห็นไหมรอยปาด นะครับช่อชนวนจะอยู่ทางนี้นะครับช่อชนวนจะอยู่นี้อันนี้สร้างองค์นี้สร้างเราปี 2500 เอ้ย2 2525นะครับ2525นะครับเนื้อหาก็จะออกไปทางวรรณะพายนะออกพายเงินนะครับองค์นี้จมูกโด่งนะครับ องค์นี้จมูกโด่งนะครับ นี่ เมื่อก่อน 6-7 พันนะครับตอนนี้เอา 3,800 นะครับ 3,800 บาทนะครับวัดโพสีจังหวัดอ่างทองนะครับเป็นพระเก่งอีกหนึ่งรูปนะครับของอ่างทองนะ นี่ น่ารักนะครับ แล้วก็เบี้ยแก้นะครับสำหรับตัวนี้ต้องบอกเลยว่า body นาคครับเลี่ยมนาคก็คือ body นาคครับนี่ต้องบอกเลยว่าเห็นไหมครับ ผ่านการใช้มานะครับผ่านการใช้มาแล้วก็นี่ครับจดจำนะครับจดจำงานช่างของอ่างทองเลยนะครับงานช่างอ่างทองก็จะเป็นงานช่างแบบนี้นะครับขึ้นป้องอ้อยนะครับแล้วก็มีการเชื่อมนะครับเชื่อมติดนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นเกลียวข้างนะครับแล้วก็มีการเชื่อมแต้มนะครับแต้มแต้มแต้มนะครับนะเห็นไหมครับ นี่ครับป้องอ้อยจะเป็นลักษณะนี้นะครับสีสันของเบี้ยแท้ต้องแบบนี้นะครับและตรงเนี้ยเขาเรียกว่าใช้ศึกเยอะนะครับ องค์นี้ตัวนี้เป็นงานแบบ3เขาเรียกว่า3ห่วงนะครับ3ห่วงนะครับป้องอ้อยบนเกลียวล่างนะครับด้านข้างเนี่ย ขึ้นมาอย่างนี้นะครับขึ้นเป็นสันมานะครับแล้วก็ ทำตูดปิดนะครับ ฝาปิดแล้วก็ค่อยมาพับรีดนะครับค่อยมาพับรีดนะครับงานอ่างทองจะเป็นลักษณะค่อนข้างประมาณนี้นะครับส่วนตัวนี้ต้องบอกเลยว่าประหลอดไม่ดัง นะครับพอประหลอดไม่ดังเนี่ยก็ จะตียากนะครับตียากว่าเป็นหลวงพ่อนุ่มหรือหลวงพ่อคำนะแต่ส่วนตัวผม ถ้าถามผมเนี่ยผมจะน้ำหนักไปทางหลวงพ่อคำมากกว่านะครับ ตัวนี้เปิดที่ 18,000 นะครับ 18,000 บาทนะครับ นี่นะครับ แบบนี้แท้ดูง่ายเลยนะครับ สร้างราวปีนะครับก็ประมาณ8กว่านะครับเบี้ยเนี่ยประมาณ8กว่างานเลี่ยมก็อาจจะใกล้ๆ 2,500 นะครับ9กว่า 2,500 อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็องค์นี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ เหรียญหลวงพ่อโสธรเนื้อเงินลงถมนะครับเขาเรียกว่าเหรียญตุ๊กตากลางนะครับนี่เนื้อเงินลงถมนะครับเป็นการปั๊มมาก่อนนะครับปั๊มนี่แล้วก็ปั๊มองค์พระนะครับจะมีปั๊มชื่อติดนะครับแล้วก็ค่อยมาลงถมนะครับเป็นทำขึ้นงานลงถมนะครับเห็นไหมเป็นปั๊มตัดนะครับแล้วก็มีการแต่งบ้างอะไรบ้างนะครับนี่เนื้อเงินด้านหลังจะเขียนตอกรอพอนะครับเป็นการตอกนะครับเห็นไหมตอกคมๆเลยรอพอ2509เขาบอกว่าอะไรโรงพยาบาลใช่ไหม2509นะครับตุ๊กตากลางครับองค์นี้เอา 3,000 บาทนะครับเมื่อก่อนนี้ 4,500 นะครับ ตุ๊กตาใหญ่เมื่อก่อนนี้ 5,500 เอ้ย 6,500 7,500 นะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับเป็นคะแนนนะครับ คะแนนหลวงพ่อแพรออกวัดโบสถ์นะครับคะแนนหลวงพ่อแพรออกวัดโบสถ์นะครับนี่ก็ต้องบอกเลยว่าแกะแม่พิมพ์มานะครับเป็นพระนั่งสมาธินะครับนี่นาสมาธิมีฐานพระทิพย์นะครับคมๆนะครับเอ้ยไม่ใช่พระทิพย์ดิมีเส้นฐานคมๆแซมคมๆนะครับและเนื้อหาจะออกไปวันนะแบบ พระเนี่ยเห็นไหมมีดินเบ้าคมๆเอ้ยดินเบ้านะครับมีเม็ดเดือดคมๆนะครับอาสันนิษฐานว่าส่วนตัวผมนะครับเป็นไม่ได้เป็นการประกบนะเห็นไหมตรงนี้ไม่ได้แต่งและเราก็ไม่เห็นร่องรอยการประกบด้วยนะครับเป็นพระนั่นกดแม่พิมพ์นะครับเขาเรียกว่ามีรอยช่อนะฮะแล้วก็เอาเนี่ยทำตานะครับตายันมากดนะครับเห็นรอยบล็อกไหมเห็นรอยกด นะครับจะเห็นรอยเราจะเห็นรอยกดนะครับกดในหุ่นนะครับแล้วก็นำดินมาพอกดินไทยมาพอกนะครับ และทีเนี้ย พอสำลอกดินออกหมดนะครับก็ จะได้ลักษณะนี้เลยนะครับพระจะมีกระแสเขาเรียกว่าอะไรกระแสผิวส้มๆนะครับส่าไฟนะครับผิวไฟหรือส่าไฟและมีดินเบ้าดำๆรอยช่อชนวนจะต้องอยู่ตรงนี้นะครับรอยช่อเห็นไหมนี่รอยช่อนะครับ นี่แล้วก็มีการแต่งตะไบปาดนะครับเห็นไหมแต่งตะไบแต่ตรงนี้ไม่ได้ตะไบเห็นไหมครับ นี่ครับ มีรอยดินเบ้าฝังด้วยเดิมๆเลยแถบนี้นะครับแต่ด้านข้างเนี่ยอาจจะมีการตะไบเก็บเนื้ออาจจะ เนี่ยเห็นไหมมีรอยเลอะรอยล้นอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับนะครับ ก็ อย่างนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ 3,500 บาทนะครับหลวงพ่อแพรออกวัดโบสถ์นะครับสิงห์บุรีนะครับ พ่อแพรวัดพิกุลทองนะไปนี่ครับสร้างออกวัดโบสถ์นะครับสิงห์บุรี แล้วก็องค์นี้นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อกึ่นนะครับพิมพ์นาคปกนะครับพ่อกึ่นวัดดอนยานาวานะครับราวปี86นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเห็นไหมครับเป็นพระมีแม่พิมพ์หน้านะครับแล้วก็มีการนี่เชื่อมไอ้นี่นะเขาเรียกว่าเชื่อมหูนะครับในหุ่นเทียนเชื่อมหูนะครับ นะ ไม่ได้ประกบนะสันนิษฐานว่าไม่ได้ประกบนะครับอันนี้ไม่ใช่รอยประกบนะครับอาจจะเป็นรอยขอบบล็อกนะครับถ้าประกบเนี่ยเราจะสังเกตได้หลายๆอย่างนะครับเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นรอยคล้ายๆขอบบล็อกนะครับ นะเป็นพระเทหน้าเดียวนะครับเป็นพระเทหน้าเดียวสไตล์คล้ายๆหล่อพ่อแพรเมื่อกี้เลยนะครับและช่อชนวนจะอยู่ก้นนะครับ ช่อชนวนจะอยู่ก้นนะครับและทีนี้พอหล่อเสร็จอะไรเสร็จนะครับทุบดินเบ้าออกเสร็จก็จะการตกแต่งตะไบนะครับตกแต่งตะไบนี่จะมีจุดเดือดคมๆอย่างนี้นะครับมีสาไฟขึ้นเหมือนกัน นะครับจุดเดือดคมๆมีสาไฟขึ้นนะครับ นี่ นะครับพิมพ์นาคปกนี่จะหายากแล้วก็น่าจะแพงสุดด้วยนะครับของหลวงพ่อนะครับองค์นี้เปิดที่ 3,500 บาทนะครับสวยมากนะครับ สวยมากนะครับหลวงพ่อกึ่นวัดดอนยานาวานะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับเป็นนี่สมเด็จพระญาณสังวรเนื้อเงินนะครับเป็นหล่อฉีดเนื้อเงินนะครับแต่อันนี้ผมไม่ทราบปีเหมือนกันนะครับแต่ว่าเงินหนักตึกเลยนะครับนี่เงินดีด้วยนะครับเป็นหล่อ เป็นงานหล่อฉีดนะครับ แล้วก็ไม่ทราบปีนะครับสมเด็จพระญาณสังวรนะครับ คำว่าหล่อฉีดคือไงเขาจะมีเบ้ามีบล็อกแกะบล็อกนะครับแล้วก็นำ โลหะนะครับฉีดไปที่ก้นของบล็อกนะครับคล้ายๆหล่อฉีดหล่อเหวี่ยงนะครับ เพื่อที่จะให้โลหะเข้ามาตรงนี้นะครับและเนี่ยตรงเนี้ย ค่อนข้างเรียบเขาจะค่อนข้างเรียบอยู่แล้วหล่อฉีดจะไม่เหมือนหล่อโบราณจะที่จะมีร่องรอยการประกบนะครับ ก็อธิบายยากนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าพี่ๆไม่ได้เล่นพระโดยตรงเนี่ย จะงงนิดนึงนะครับ นะแต่ก็เป็นหล่อฉีดเนี่ยเดี๋ยววันหลังผมจะขอถ่ายรูปเฮียเขามาให้ดูแล้วกันว่าเป็นลักษณะไหนนะครับ แล้วก็ขอนี่โลหะเข้าตรงนี้แล้วก็มีการแต่งตะไบออกนะครับเรื่องปีผมไม่มั่นใจนะพี่นะแต่ว่าเป็นเนื้อเงินนะครับเปิดที่ 3,000 บาทนะครับเนื้อเงินหนักมากนะครับแล้วก็หล่อสวยด้วยนะครับสมเด็จพระญาณสังวรนะครับ แล้วก็มาดูองค์ต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นนี่ครับ เหรียญพระแก้วมรกตนะครับนี่บล็อกลึกนะครับพระแก้วมรกตบล็อกลึกเนื้อทองแดงนะครับปี2475นะครับ2475ก็มีการแกะบล็อกนะครับแกะบล็อกสดนะครับเห็นไหมแกะได้คมนะครับ แกะได้คมนะครับด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับ นี่แกะยัน คมๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการรู้สึกว่าจะรีดหนารีดไม่ดีมั้งเนี่ยรีดโลหะไม่ดีรีดนั้นหน่อยนะครับก็ นะครับเราปี2475ด้านข้างก็เป็นขอบกระบอกนะครับ ปั๊มขอบกระบอกนะครับ เหรียญพระแก้วมรกตนะครับ2475วัดพระแก้วนะครับเนื้อทองแดงนะครับ เห็นไหมพื้นเหรียญต้องตึง นะครับเส้นสายคมนะครับ พื้นเหรียญตึงเส้นสายคมนะแล้วก็จะมีบล็อกผดด้วยบล็อกผดน่าจะปั๊มไอ้นี่หลังนะครับ ปั๊มวาระหลังนะครับ มาดูกันนะครับราคาก็เปิดที่ 3,000 บาท นะครับเนื้อทองแดง 3,000 บาทโคตรถูกเลย แล้วก็องค์นี้นะครับ เป็นนางหลวงพ่อพักวัดบึงทองหลางนะครับนางหลวงพ่อพักวัดบึงทองหลางนี่ต้องบอกก่อนเลยนะครับเป็นพระมีแม่พิมพ์หน้าเดียวนะครับด้านหลังจะไม่มียันไม่มีอะไรนะด้านข้างก็จะมองไม่เห็นนะครับ เป็นการแต่งตะไบออกนะครับน่าจะเป็นรอย สันนิษฐานว่าไม่ได้ประกบนะผมสันนิษฐานว่าไม่ได้ประกบนะแต่ร่องรอยตะไบเบอร์หยาบๆเห็นไหม หยาบๆไม่ได้ประกบนะแต่เป็นการต่อช่อนะครับต่อช่อเพื่อเทโลหะนะครับต่อช่อเพื่อเทโลหะนะครับด้านหลังจะแต่งตะไบนะครับมีดินเบ้าฝังอยู่นะครับ ดินเบ้าฝังอยู่อันนี้น่าจะสร้างราวปี84นะครับพ่อพักเนี่ย ราวปี2484มีดินเบ้าตามองค์พระนะครับ มีดินเบ้านะครับพิมพ์นางนี้เอา 3,000 บาทนะครับเปิด 3,000 บาทนะครับหลวงพ่อพักวัดบึงทองหลางนะครับ แล้วก็ องค์นี้นะครับเป็นหลวงปู่จีนนะครับหลวงปู่จีน วัดเจ้าเจ็ดนะครับ ปู่จีนวัดเจ้าเจ็ดนี้เป็นพระยุคเก่านะครับต้องบอกเลยว่าเป็นพิมพ์ปกโพนะครับและปู่จีนเนี่ย การสร้างเขาเนี่ยผมสันนิษฐานว่าเป็นบล็อกแบบอะไรขนมครกนะเห็นไหมไม่ได้มีรอยช่อไม่ได้มีอะไรนะนี่แต่มีรอยขอบนะครับ เพื่อนๆลองจินตนาการนะเหมือนเขาแกะบล็อกนะทำมาแค่นี้และตรงเนี้ยเทโลหะเห็นไหมเป็นการเทนะครับอันนี้ขอบบล็อกนะ บางทีก็ไม่ เทไม่เต็มเนี่ยเห็นไหมเหมือนการเทไม่เต็มอะเทนมครกอะนะครับเห็นไหมนี่มีรอยขอบบล็อกนะครับ นะครับปู่จีนนี่เป็นพระยุคเก่านะ แล้วเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อยิ้มด้วยเขาว่านะครับแล้วก็เป็นพระยุคเก่า สร้างเราปีเขาเรียกว่าพระร้อยปีอ่ะ น่าจะ5กว่า6กว่าไม่มั่นใจนะครับ นี่ครับเก่งมากนะครับหลวงปู่จีนวัดเจ้าเจ็ดนะครับอันนี้เปิดองค์นี้เปิดที่ 6,500 เอ๊ะแพงไปปะ 6,000 บาทอะนะครับ 6,000 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้นะครับเป็นหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ เป็นหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะสร้างวัดคอกหมูนะครับเป็นพิมพ์สมาธินะครับ หน้าตาดีนะครับแกะแม่พิมพ์หน้าเป็นแบบนั่งสมาธิคัดลาบนะครับ ด้านหลังจะมีแกะยันตรงนี้นะครับ แกะองค์พระแล้วก็มีแกะยันนะครับเซาะเป็นยันนะครับแล้วก็ด้านข้างจะมีร่องรอยการประกบ นะครับด้านข้างจะมีร่องรอยการประกบเห็นไหมครับ นะ อันนี้ก็จะปาดในหุ่นนะครับคล้ายๆมีการปาดในหุ่นเห็นไหมครับนี่คล้ายๆปาดในหุ่นนะครับแต่ต้องเป็นประกบนะครับและทีนี้ด้านช่อจะอยู่ทางนี้เห็นไหมนี่รอยช่อนะครับแล้วก็แทงตะไบออกนะครับแทงตะไบออกพระนะครับจะมีพวก เขาเรียกว่าดินบงดินเบ้าฝังอยู่นะครับเพราะว่าใช้ดินไทยนะครับใช้ดินไทยประกบนะครับ ใช้ดินไทยเนี่ยพอกหุ่นเทียนนะครับพอกให้เต็มเลยนะครับพอพอกเสร็จนะครับก็เขาบอกว่าใช้ลวดรัดอีกนะครับพอใช้ลวดรัดก็พอกอีกทีนะครับ พอกเพื่ออะไร พอกเพื่อที่จะนำเนี่ยเอาไป เผาให้เกิดความร้อนให้เทียนละลายพอเทียนละลาย และหุ่นเทียนละลายนะครับ ในดินไทยอ่ะก็จะได้พระลักษณะนี้พอนำโลหะใส่ไปเราก็จะได้พระลักษณะนี้ตามรูปดินเขาเรียกว่ารูปแบบนะครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีดินเบ้าฝังอยู่นะครับดินเบ้าฝังอยู่นะครับ นี่ครับ องค์นี้เปิดที่ 5,000 บาทนะครับหลวงพ่อจงวัดคอกหมูนะครับ 5,000 บาทนะครับ โอเคนะครับก็รับประกันแท้ให้ทุกรายการพี่ท่านใดสนใจรายการไหนนะครับก็สอบถามกันได้นะครับ โอเคนะครับรับประกันแท้ให้ทุกรายการแล้วก็ฝากติดตามทุกช่องทางของสาธิตวิเศษด้วยนะครับสวัสดีครับ